สวัสดีพี่น้องปองไปจ้ามาจะเหมือนอาต่อยเป็นผ้าต้มหมูสามชั้นต้มชะมวงสูตรนี้ง่ายมากๆเลยจ้ะส่วนผสมก็บ่มีหยังหลายเลยจ้ะวัตถุดิบเขาก็หอมแดงจ้ะเนี่ยอาต่อยก็ใส่ถุงแล้วทุบเอาจ้ะแล้วก็สิมีซุปหมูเกลือใบชะมวงแค่นี้จ้ะอาต่อยก็ต้มน้ำไปแล้วจ้ะเดี๋ยวก็สิเติม หอมแดงลงไปนะจ้ะ เติมหอมแดงลงไปเลยจ้ะ ง่ายๆจ้ะสูตรนี้ เดี๋ยวก็ตามด้วย หมูสามชั้นเลยจ้ะ อาต่อยก็ต้มแล้วก็ล้างจนสะอาดแล้วนะจ๊ะเนาะใส่ลงไปจ้ะ อาต่อยยังบุกคนเนาะต้มจนเขา เริ่มเปื่อยนิดนึงแล้วเราถึงมาปรุงเครื่องกันจ้ะ ปิดฝาแงมไว้นิดนึงจ้ะ ช่วงรอบหมูเปื่อยน้องก็ถึงมาเด็ดใบชะมวงกันจ้ะ ใบแก่นี่แห้งแห้งแซ่บด้วยจ้ะ ไปซื้อเขามาหลานหลานสาวลืมเก็บจากบ้านมาให้เพื่อนๆ ใบชะมวงมันปลูกไว้บ้านเยอะเนาะแห้งใบใหญ่อันนี้ไปซื้อที่ตลาดมาจะเดินตากฝนไปซื้อ บ่ค่อยงามปานไหนจ้ะ ใบชะมวงใส่หลายแห้งสมคือมะขามเปียกของเราจ้ะแห้งอุ่นน่านแห้งสม แล้วเอาไปไปขยำจ้ะ ตัดฟองถิ่มนิดนึงฟองเขาออกนะ ปรุงเครื่องกันจ้ะ ผงซุปมันเป็นก้อนแหมเบิ่ง เติมแค่ ผงปรุงรสลงไปจ้ะ อย่าใส่น้ำปลาด้วยจ้ะสูตรสูตรนี้อาต้อยที่บ่ใส่น้ำปลาเพื่อนๆใส่น้ำปลาแล้วมันมันสิเสียรสจ้ะแค่นี้ แล้วก็ใส่เกลือไปนิดหน่อย แล้วก็เคี่ยวไว้จนหมูเขาเปื่อยบ่ใส่แม็กกี้บ่ใส่ซอสปรุงรสจ้ะแค่ผงปรุงรสพอเลยจ้ะแค่นี้ก็แซ่บแล้วจ้ะเดี๋ยวเราใส่ใบชะมวงเนาะก็ชิมเอาด้วยจ้ะถ้าผู้ใดมักรสเข้ม ก็อาจจะเติมผงซุปเพิ่มลงไปอีกนิดนึงเดี๋ยวอาต้อยก็ต้องชิมคือกันแหละจ้ะ อาต้อยจะชิม อืม เดี๋ยวต่อยปรุงนี่พอดีเลยจ้ะเดี๋ยวใส่ใบชะมวงไปมันก็สิออกเปรี้ยวเพราะว่าหมูต้มใบชะมวงมันจะต้องออกรสชาติเปรี้ยวเนาะสูตรนี้ไม่ใส่พริกไทยจะไม่ใส่น้ำปลาไม่ใส่ ซอสปรุงรสจะใส่แต่ผงปรุงรสก็เกลือแค่นั้นจะจบเลยจ้ะ ต่อก็จะเคี่ยวไฟอ่อนไว้ประมาณยี่สิบนาทีถึงครึ่งชั่วโมงเอาที่ว่า ใครชอบความนุ่มแบบไหนเพื่อนๆจ๋า ป้าก็จะปิดฝาเคี่ยวไว้ประมาณยี่สิบนาที จนกว่าหมูเขาจะนุ่มนั่นแหละจ้ะ เติมน้ำลงไปอีกหน่อย น้ำมันน้อยไปจ้ะเพราะว่าคนที่บ้านน้าต้อยชอบซดน้ำเมื่อกี้ลืม เคี่ยวไปได้สักพักหนึ่งก็เติมใบชะมวงลงไปเพื่อนจ้ะ ผู้ใดมักหลายก็ใส่หลายเด้อผู้ใดมักน้อยก็ใส่น้อย อาต้อยมักส้มๆบ้านอาต้อยกินส้มกันใส่หลายๆ อาต้อยก็ไปซื้อมาจากตลาดสามกำ อาต้อยสิเคี่ยวต่ออีกประมาณ สิบถึงสิบห้านาทีจ้ะ ให้ความส้มมันเข้าไปในไอ้หมูสามชั้นเขานำ เคี่ยวต่ออีกประมาณสิบถึงสิบห้านาทีให้ความส้มของใบชะมวงเนาะ มันออกมาได้หลายหน่อยเพื่อนส้มๆแล้วมันแซ่บ หมูสามชั้นใบชะมวงเสร็จพร้อมเสิร์ฟแล้วเพื่อนๆจ้าถ้ามักคลิปนี้อย่าลืมนะจ๊ะกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจอาต้อยนำด้วยจ้ะสำหรับรสชาติของหมูสามชั้นต้มใบชะมวงนี่สิออกส้มนำจ้ะสิบ่ค่อยเค็มปานใดจ้ะเพราะว่าต้อยใส่เกลือบ่หลายเนาะไปลองเฮ็ดกินกันเบิ่งจ้ะสูตรง่ายๆวัตถุดิบก็ไม่เยอะจ้ะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้อาต้อยก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนทุกคนเนาะที่มารับชมคลิปนี้คลิปนี้อาต้อยลาไปแค่นี้ก่อนเด้อจ้ะเพื่อนๆจ้าสวัสดีจ้า